สวัสดีครับ ผม Mable วันนี้เราจะมารีวิวฮาร์ลีย์ carry ประจำทีมกันนะครับ status ของมัน HP 78% Attack 93% เป็น status ที่ค่อนข้างน้อยครับ แต่เห็นแบบนี้ ตอนแรกก็คิดว่าจะกากๆนะ แต่พอเจอ skill ตัวแล้วโอ้โห มันน่าทึ่งมาก ดู skill ตัวแรกเลยเกิดมาใช้ได้เลย กระสุนไฟฟ้าสถิต การโจมตีแต่ละครั้งมีโอกาสยิงกระสุนถึง 3 ลูก ถึงแม้ 3 ลูกที่ยิงไป damage มันจะน้อยลงแต่มันคือน้อยลงแบบ มันก็แบบลดไปนิดหน่อย ใช่ มันลดไปนิดหน่อย ยิงถึง3ลูกก็บอกว่ามันแรงกว่า 100% อีกนะ บอกเลย skill ตัวที่ 2 พรสวรรค์นักกีฬา เมื่อเราถึงเลเวล 3 เราจะมีโหมดใหม่ขึ้นเข้ามาก็คือโหมดโฟกัส ความสามารถของโหมดโฟกัสก็คือเราจะแบบความเร็วเคลื่อนที่ความเร็วโจมตีก็จะเพิ่มขึ้น แต่วิธีเปิดใช้งานโหมดนี้ก็คือเราจะต้องไม่ได้รับ damage เป็นเวลา 5 วินาที ถ้าเราได้รับ damage นะ โหมดโฟกัสจะสิ้นสุดลงเลย แล้วพอเราถึงเลเวล 6 จากการที่เราใช้โหมดโฟกัสวิธีเปิดใช้5 วินาทีนะ จะเหลือแค่ 3 วินาทีเท่านั้น และเมื่อเราใช้โหมดโฟกัสอยู่มันก็จะเพิ่มโอกาส critical ให้ด้วยนะ โอ้โห บอกเลยว่าจาก skill ติดตัวเดิมที่ยิง 3 ลูกเพิ่มอัตราติด cri เข้าไปอีกคือมันแบบดีมากๆ มันแรงยิ่งกว่า damage 100% อีก บอกเลยว่าตัวเนี้ยดี โอเค เรามาดูเซตเกียร์ที่ผมจัดไว้นะครับ เซตเกียร์ชิ้นแรกเป็นลานเพิ่มความเร็ว เป็นประเภท buff cooldown 22 วินาที ความสามารถคือเพิ่มความเร็วโจมตีของผู้ใช้ 60% นาน 6 วินาที ก็ใช่ เพราะตัวนี้มันเป็น carry ความเร็วโจมตีมันก็เลยจำเป็นนะ ใช่แล้ว เพราะผมอยากได้แบบ skill ตัวยิง 3 ลูกเพิ่มความเร็วไปด้วย ก็คือจะได้แบบมีโอกาสยิง 3 ลูกหลายๆลูก ประมาณนั้นแหละ ผมเลยจำเป็นต้องใช้ พออัพถึงเวล 3 นะ ให้อัพเป็นเพิ่มพลังโจมตีธรรมดา ที่อัพแบบนี้ก็คือเราอยากเป็น carry ที่ชุดเดียวอยากให้ศัตรูตาย ก็เลยเพิ่มพลังโจมตี การโจมตีธรรมดาสร้าง damage เพิ่มขึ้น 20% ช่วง 3 วินาทีแรกเท่านั้น ทุกคนจะคิดว่าน้อยนะ แต่เนื่องจากที่เราเป็น carry 20% 3 วินาทีแรกก็คือแบบเรายิงได้หลายนัดอยู่แล้วใช่แล้ว เพราะ skill ตัวยิง 3 นัด นั่นแหละ และมันเฉพาะเจาะจงนะ แค่การโจมตีธรรมดา ด้วยความที่เราเป็น carry อ่ะ เราก็แค่โจมตีธรรมดาอยู่แล้วเสมออ่ะ นั่นแหละมันก็เลยแบบ combo ได้ดีมากนะ skill เกียร์ใหม่ ผมหมายถึงเกียร์ที่ 2 เป็น missile จอมก่อกวน ประเภท damage cooldown 7 วินาที cooldown น้อยมากนะตัวเนี้ย หมายถึงเกียร์ชิ้นเนี้ย พูดอะไรวะ เกียร์ชิ้นเนี้ย cooldown มันน้อยมาก แถมดีมากเลย เรียก missile ออกมารอ 1.5 วินาที แล้วจะยิงไปในทิศทางที่กำหนด สร้าง damage 260%ของพลังโจมตี ด้วยความที่status ตัวเนี้ย คือ damage ไม่ได้มากแต่ 260% มันก็ยังดีอยู่นะ บอกเลยอะ่ะ แล้ว cooldown แค่ 7 วิอ่ะ ถึงแม้จะแบบ ตอนกดใช้จะต้องรอประมาณ 1.5 วิกว่ามันจะยิงออกไปอ่ะ แต่นั่นไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือพอเราอัพถึงเวล3นะ ให้เลือกเป็นลด cooldown ความสามารถคือ missile จะยิงออกไปทันที 1 วินาที และลด cooldown เหลือ0เมื่อ missile โดน guardian ศัตรู missile จะเคลื่อนที่ไปพร้อมผู้ใช้ก่อนจะยิง จากปกตินะ ที่ missile เราอะจะต้อง กดไว้ก่อนรอ 1.5 วิก็คือ เราอยู่ตรงไหนมันก็จะเกิดตรงนั้นอะจากนั้นอีก 1.5 วินาทีมันค่อยยิงไป ครั้งเนี้ย cooldown มันจะกลายเป็นเช่น ไม่ผมหมายถึง เวลาในการยิงออกไปอะเตรียมยิงอะจะใช้เพียง 1 วินาที และในช่วง 1 วินาทีเราสามารถ เดินไปได้ด้วย ยิงไปได้ด้วยอ่ะก็คือโจมตีธรรมดาของเราอะโจมตีไปได้ด้วยก็คือ คุ้ม และถ้าโดน guardian ศัตรู cooldown ก็จะ reset อีก บอกเลยอ่ะ คือต่อให้ไม่โดนนะ cooldown ก็ยังมีแค่ 7 วิอ่ะ คุ้มบอกเลยชิ้นนี้ดี เกียร์ชิ้นที่ 3 เป็นกับดักพ่อมด เป็นประเภทอัญเชิญ cooldown 15 วินาที ตั้งคุกจอมเวทขึ้น และสร้าง damage 55%ของพลังโจมตี แก่ศัตรูภายในพื้นที่ศัตรูที่แตะขอบคุกจะช้าลง 80%เป็นเวลา 2 วินาที มีผลแค่ครั้งเดียวเท่านั้น คืออันเนี้ยมันก็ผมไม่ได้เน้นอะไรมากหรอก ก็แค่เอามาแบบขังศัตรูแล้วก็ ค่อยยิงฟรีอะถึงแม้ผมจะขังไม่แม่นแต่ก็ไม่เป็นไร ก็มาอยู่ดี ประเด็นคือพอเราอัพถึงขั้น 3 นะ ให้เลือกเป็นทำให้เป็นใบ เพราะผมเชื่อว่า เอาใหม่ อ่านความสามารถก่อน ทำให้เป็นใบศัตรูภายในคุกจะใบ้นาน 2 วินาที เอฟเฟกต์ใบ้ก็คือศัตรูจะไม่สามารถใช้ skill ได้ จังหวะนี้เนี่ย 2 วินาที ให้เราโจมตีให้มากที่สุดเลย เชื่อผม คือ ถึงมันจะใช้ยากแต่ก็ถ้าใช้เป็นนะ ใช้ดีๆนะ ก็จะโหดเลย ถึงแม้ผมจะใช้ไม่เป็นก็ตาม วิธีอัพนะ ให้อัพ missile level 3 missile level 3นะ ตามด้วย ลานเพิ่มความเร็ว แล้วก็ตามด้วยกับดักพ่อมดนะ บางคนก็สงสัยนะว่าทำไมผมแบบ เฮ้ย ไม่จัดเรียงไปเลย เช่น เอาจรวดอะไปวางไว้ชิ้นแรกก็คือ ทำแบบนั้นแล้วผมรู้สึกไม่ค่อยถนัดมือเท่าไหร่อะก็เลยจัดแบบเนี้ย เรียงตามนี้นะ missile ลานเพิ่มความเร็ว แล้วก็กับดักพ่อมด นั่นแหละ โอเค เราไปเริ่มในเกมกันเลย โอ้ ดูสิ ครั้งนี้ศัตรูไม่มีน้ำหมึกนะ เราสามารถรีวิวได้เต็มที่เลย
Welcome, heroes, to the Star Guardian Arena.
เราได้ ด่านป่ามายานะ ด่านนี้ก็เล่นไม่ยากนะ บอกเลยเล่นง่ายด้วย เกิดมาเราแค่ตรงไป แล้วก็ ใครก็ได้ไปเลยนะหน่อยนาย ไป2ตัวเลย ก็ได้ ยังไงเราก็แรงอยู่แล้ว เนี่ย เห็นไหม missile จะเป็นแบบนี้นะ ดูการโจมตีธรรมดานะ มีโอกาสนะ ยิง3ลูกอะ ดูดีๆนะ เห็นไหม 3ลูกอะ มันจะมองยากนิดหน่อย แต่ก็ ดูนะ missile ร้านเพิ่มความเร็วด้วย จะได้ตีรัวๆแบบนี้ เห็นไหม มันเร็วมากเลยนะ ถึงแม้จะ 60% แต่ก็เร็วอยู่ดีอะ โอเค อัพเป็นลด cooldown เลยนะ เนี่ย มันจะติดตามเราแล้ว ข้างใน missile ของเราอะ
Not so fast.
โอเคเปิดกับดักพ่อ มด
Let's have some fun first.
กับดักพ่อมดคือค่อนข้างใช้ยากนะ
Then,
เราจะต้องกะ ทิศทางให้ถูก
The Phantom has been released from our base.
ถึง แม้ผมจะกะไม่ถูกก็ตาม
Our enemies are in trouble now.
<laughs> ทำไมพูดแล้วรู้สึกตัวเอง กระจอกจังวะ
I like the sound of suffering.
โอเคนั่นไม่ใช่ประเด็น
That's why I
เรามารีวิวเฉยๆ
kill.
โอเค อัพละ
Enough preaching.
อัพลานเพิ่ม ความเร็ว นะ
I don't do false justice like other cops do.
เพื่อนเรา อ๋อ เพื่อนเรายังไม่ตาย โอเค อยู่นี่
Intruder! Intruder detected!
นี่ เอาเลือด แย่งเลือด แย่ง damage ตีตรงนี้แม่งเลย อิช อิช เอาเห็นไหมเนี่ย
There's no way you can catch up with me.
พอเราใช้โดน guardian นะ กูเราก็จะหายทันที โอ้ ตัวนี้มันมีความสามารถแช่แข็งตัวเองอะ อิช เราต้องได้ เราต้องได้นาย อิชเห็นไหม
One shot kill! Our minions are speeding up!
อ้าวเห็นนะ เห็นนะ มา ไม่ เรายังไม่อยากเต้ย
All intruders are killed.
เรายังไม่ โอ้ โห
All right, our base is in the clear.
ปัก
Second enemy down!
คุ้มค่าบอกเล
We're unstoppable!
ย เพิ่มพลังโจมตี อิช ยิง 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 กด skill ไปด้วยเลย ยิงไปด้วย แบบนี้ คุ้มบอกเลย
Enough preaching.
3 วินาทีแรกก็แรงพอแล้ว
False justice like other cops do.
ไม่เลยตีไม่เล่นเลย ทำไมนายทำแบบนี้ล่ะนาย
Back.
โอ้โห
Nice job.
เฮ้ย เดี๋ยวเพิ่งสังเกต ฝั่งเราเหลือ27เท่ามันแล้ว โอ้โห มันกลายเป็นแบบนี้ได้ไงเนี่ย เลือดไม่ค่อยมีอะ เลือดตรงนั้นไม่ เดินเก็บตามป่าก็ได้ครับ <laughs> เตยเก็บทำเปล่า โอ้
Intruder!
เน็ตอ้าวขังให้โดนขังให้โดน
Intruder detected.
เอ้ยยิงยิงเลยครูดาว
Another intruder detected. Don't let them get away.
ไม่มีเอ้ยยิงต่อยิงต่อ เราทำอะไรลงไปเนี่ยแต่ไม่เป็นไร แทงให้ หน่อย
One intruder has been killed. Let's get the other one.
ไม่นะเราไม่ได้คิว <laughs> โอเคเพื่อนได้ก็ได้อ้าวมาอีกแล้ว ขวางไม่โดนอีกแล้วอ่ะอ้าวอิชมิดสายโอ้โหไม่
Your beautiful smile looks like a
ปืดโอ้ มันแช่แข็งดีจริงๆ
All intruders are killed.
อย่างน้อยครั้งนี้เราก็ได้
All right, our base is in the clear.
อ่ะเราโดนเป็นใบได้ไงไม่รู้ อ้าวไม่โดนไม่เป็นไรเพื่อนฝากเคลียร์หน่อยนะ เอาไงดีวะจะตีต่อหรือไงดีเพื่อนก็จะตุยแล้วเราต้องไปช่วยเพื่อนก่อนนะ เห็นเพื่อนเลือดแบบนี้เคลียร์คีปไม่ไหวนะเดี๋ยวทีมเราแพ้ โอ้โหดูดิเพื่อนเราไม่ ต้องโดนแช่แข็งตัวเองแหละ อ่ะ
1 minute left. Pedal to the metal.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราเหลือ26แล้วไม่เราจะแพ้ไม่ได้รีบไปเลย
Has entered the enemy's base.
เพื่อนกันให้ได้กันให้ได้
Damn,
นายตัวเต็งแล้ว นะนายตัวเต็งแล้ว
an ally's down. Their minion.
เอ้ย
Woohoo! Our ally has killed another enemy.
เรามาทำไมวะ เรามาทำไมเนี่ยอี
We got them on the ropes. What?
ยิง
The tables have turned.
เราได้คิว เร็วๆคีบนั่นแหละสวยทำ
We are leading again. Woo! All right.
ดี
The enemies are losing points.
ทำ ดีทำดี
I can taste they only have 5 points left.
ทำไมดูรู้สึก
Woohoo! They're down to 1 point.
ชนะ
Let's finish this.
โอ้โห นึกว่าจะแพ้แล้ว เซตนี้ดี ดูนะผมจะได้ MVP ไหม
Victory! We are the champion guardians.
ขอโอ้โหทุกคนดูนะมันดีมากเลยเซตนี้เอาไปประยุกต์ใช้กันเองได้นะ คืออย่าลืมมาเกมนี้มันจัดเซตกันเองได้มันไม่มีเซตที่ตายตัว ไปประยุกต์ใช้กันเองนะ โอเคเราไปดูเกม2กันเลย
Welcome, heroes, to the Star Guardian Arena.
โอเค แล้วมาด่าน เรือผี อีกแล้ว โอ้ ไอตอนรีวิวสัปดาห์ที่แล้วอ่ะมันก็ด่านเรือผีอ่ะ2 ครั้งเลยเรายังเจอด่านเรือผีอีกเหรอ โอเคก็ได้ไปก็ได้ อิช รีบเคลียร์คลิปเห็นไหม3 ครั้งถือว่าดูดีนะ อย่าลืมนะเคลียร์คลิปเสร็จแล้วเราต้องรีบมานะทุกคนไม่รีบมาเกมแพ้ได้นะ อันติไป เพื่ออะไรวะเพื่ออะไรนะ ช่างมันไป เอ้ยเห็นไหมเนี่ยอัตราติดคีย์จะเป็นสีเหลืองๆเนี่ย
Nice!
นะ
Oh boy, I'm gonna need some popcorn for the Phantom Showdown.
ใช่ไหม ใช่แหละ ใช่แหละยังไม่อยากดูโง่จะไม่มีทางปฏิเสธเอง เอ้ยต้องโดนแล้วต้องโดนนั่นแหละ เอ้ยรีบเคลียร์รีบเคลียร์ก่อนรีบ เคลียร์ก่อนศัตรู
Your beautiful smile looks like a target to me.
เคลียร์ไอตัวนั้นมาแล้วอ่ะโอ้ มันเป็นตัวเต็งด้วยอ่ะน่ารำคาญมาก ดู สิมันเพิ่มเกราะตัวเองอึดด้วยจังหวะ
I like the sound of suffering.
นั้นผมจึงยังไม่ตีมันนะ
That's why I don't shoot to kill.
เปล่าหรอกความจริงตีคลิปอยู่อ่ะ <laughs> โอเคโอเคแปะแปะ ตีพวกลูกสมุนมันทิ้งไปก่อน
Enough
ลูกสมุนมันก็มี damage นะอย่าลืม
false justice like other cops do.
อย่า ประมาทนะอย่าประมาทนะ อย่าประมาทนะ แอบ ยิงไปปิช ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะ
The enemy Phantom has been
ถ้าผมเงียบก็ นั่นแหละไม่รู้จะพูดอะไร
Not so fast. Let's have some fun first.
เพื่อนฝากตีหน่อยนะ
Then
อ้าวอ้าวใกล้ตายแบบนี้ขอได้ไหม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 อิช
Some havoc.
จังหวะนี้จังหวะนี้ ulti ขังไปขังไปขังไปแปะ โอ้ขนาดศัตรูแช่
One shot kill.
แข็งยังขังไม่โดนแต่ไม่
Our minions are speeding up.
เป็นไรอย่างไรก็ได้คิว โอ้โห
The tables have...
แกคิด
Woo!
จริงๆอย่าง
All right!
นั้นเรอว่าแก
The enemies are losing points.
จะ
I can taste sweet victory.
ตีทันนะนะ อย่าหวังไปเลยเราต้องได้ ช่างมันเถอะช่างมันเถอะอีตีตีอย่าหนีอย่าหนี
The enemy Phantom has been
ขัง ดักหน้าโดนไหมโดนสวยสวยสวยโดนแบบนี้ก็ missile รัวๆ
Second enemy down. Nice. We're unstoppable.
คุ้มค่า
Oh no, we have an intruder.
ทุกบาททุกสตางค์ <laughs> ทุกความพยายามอ้าวโดนแบบนี้ก็รัว เรากลับมาก่อนความจริงผมฆ่ามันได้นะ
Nice.
ไม่ความจริงฆ่าไม่ได้หรอก
Welcome back. Nice job.
ก็แค่พูดไปงั้นงั้นแหละ
Justice like other
<laughs> อย่า
All intruders are killed.
นาย
All right, our base is in the clear.
ระวังตัว นี้นะมันแรงอยู่นะ
Nice.
<laughs> อันตราย
Oh boy,
อย่าประมาท นะ
I'm gonna need some popcorn for the Phantom Showdown.
โอ้โหมันเรียกแฟนทอมมาอีกแล้วเหรอ เพื่อน ไปเคลียร์ตรงต้นทางได้ไหมไม่อยากแบบปะทะปลายทางอย่างเดียว
Intruder detected.
ทำไมพูดติดอ่างกันนะ โอ้เพื่อนโอ้โหมันก็โอ้เห็นนะว่ากระโดด
One intruder has been killed.
มาเอาไงดีอะ
Let's get the other one.
ถ้าไม่เคลียร์ก็แบบมีโอกาสแพ้แต่พวกนี้ก็อื่นด้วยแล้วเราก็เป็นแค่ carry ธรรมดา carry สายลัดไม่ จริงอะผมไม่เคยลัดใคร หรือเปล่านะ ห <laughs> รือเปล่านะ <laughs> ถึงจะหิวคิวไปบ้างแต่ก็
1 minute left.
โอ้เพื่อนนายจะตายแล้วไม่ได้โน่อย่าฆ่าเพื่อน ผมออกไป
Catch up with
โอเคเคลียร์พวกตัว เต็งเสร็จ
I like the sound of suffering.
แล้ว
That's why I
เพื่อนตายไหม
to kill.
เดี๋ยวไว้อะไรให้นะนาย เห็นไหมเนี่ยโหมดโฟกัสจะเป็นรูปแบบชี้ขึ้นด้วยนะคือระหว่างเนี้ยเราอยู่โหมดโฟกัสอยู่นะ
All intruders are killed.
อย่าไปโดนโจมตีนะ
All right,
มัน
our base is in the clear.
แย่ มันแย่ใช่มันแย่มันแย่ทุกอย่าง ไม่มีอะไรดีหรอกอ้าวหลุดหรอหลุดหรอทำไมยืนนิ่งอ่ะอ้าวได้ 2 คิว
Only 30 seconds.
อ้าวแตก
They only have 5 points left.
แตก
We almost have them.
แตก เร็วแตกแตกเลยแตกเลยแตกเลย
They are down to 1 point.
ดูเป็น ตัวอย่างครับ
Let's finish this.
ขอ MVP ได้ไหมขอ MVP เหอะเพื่อน ผมต้องได้แล้วจังหวะนี้ ถ้าไม่ได้ก็เล่นอีกตาจนกว่าจะได้
Victory! We are the champion guardians.
<laughs> ดูนะผมได้อีกแล้วอ่ะ เส้นนี้ดีมากเลยนะครับทุกคน ไปประยุกต์ใช้กันเองได้ ก็ ไม่มีอะไรพูดแล้วก็ นั่นแหละไม่มีอะไรจะพูดแล้วก็ ฝากไปดูคลิปอื่นของผมด้วยนะครับ โอเคแยกย้ายได้ไปดูคลิปอื่นเถอะ ดินิ้ว